อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูบอนบ้านๆนะฮะอ่าแต่ไม่บ้านนะแต่ละตัวดูฮะโอ้โห อันนี้ที่ท้ายวังนะของลุงที่ท้ายวังอีกหนึ่งหนึ่งแปลงนะฮะหนึ่งสวนนี่ฮะ มีกล้วยด่างด้วยนี่ครับ
สวนในสวนใน
อ่า สวนในนะอยู่สวนในอ่านี่ออกแล้วที่ผมว่าตอนนั้นยังยังไม่ค่อยจะลายยังไม่ค่อยขึ้นชัดแต่ตอนนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยมีคนมาให้แล้วนะฮะ
นอแล้วนอ
สิบ เค ใช่ไหม อ่าหน่อมาแล้วแต่ลุงยังไม่ปล่อย <laughs> นี่ฮะหน่อมาแล้วหน่อลูกมาแล้วนี่ฮะ อ่าตัวนี้นะฮะ สิบ เค อันนี้เป็นแบบกล้วยอะไรอ่ะกล้วย
ปลาปลา
กล้วยป่าเหมือนกันใช่ไหมนี่ฮะ
ปลาดัง
ลาย ป่าด่างนี่ฮะของแท้ที่จังหวัดตราดนี่ฮะท้ายวังจังหวัดตราดนี่ฮะ อ่าป่าด่างเหมือนกันนี่ฮะ สิบ เค นะฮะอันนี้ก็ ยังยังไม่มาใช่ไหมอันนี้อันนี้คนละคนละพันกันนะ
ดังดังฮะ
อันนี้ฮาร์ป
อันอันนี้ฮาร์ฟฮาร์ฟครึ่งหนึ่งลายยังอยู่ประมาณนี้แต่นี่ฮะ นี่ฮะ สิบ เค นะฮะ สนใจก็ลองสอบถามดูนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีพวกบอนบอนวันนี้ผมมารับตัว อ่ารวยล้นฟ้านี่ฮะก็จองลุงเข้าไปแล้ว นี่ฮะรวยล้นฟ้าผมนะครับ ฟอร์มฟอร์มกอฟอร์มใหญ่เลยนะนี่ฮะ โอ้โห
ใบใบ
ดูนะ อืมดูใบนะฮะโอ้ นี่เริ่มออกมาอีกชุดแล้วนี่ฮะผม
เริ่มออกมาต่อเนื่องแล้ว
อืมรวยล้นฟ้านะครับตัวนี้ ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นทางทางมันจะเขียวเนาะพอเวลามันกัดแล้วเนาะเนี่ยใบฝ่ามือแล้วอันนี้มันจะมี รวยล้นฟ้าสองอย่างอ่ะ
เนี่ยดูไหลอ่ะ
เห็นเขาบอกมันจะแดงอีกอย่างหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นตัวนี้ตัวเขาเรียกอะไรนี่ พยาไอ
เออเสีย
อ๋อ นี่ไหลก็มานะนี่ฮะอันนี้ผมมารับชุดนี้นะฮะ อ่าสวยไหมครับผมครับนี่ครับโอ้โห ใช้ได้เลยนี่ฮะอ่าจริงๆมันจะมีแบบแดงแป๊ดอีกตัวนะหรือยังไง
แดงมีแดงกว่านี้อีก
อ๋อมีแดงของนี้อีกแต่อันนี้มันก็คือรวยล้นฟ้าเหมือนกันรวยล้นฟ้าไทยเหมือนกันใช่ไหม นี่ฮะแต่อันนี้จะออกเขียวๆผมว่าอย่างนี้จะสวยฟ้านะอ่าอย่างนี้มันจะสวยฟ้าแดงแบบแดงจัดเลยอ่า นี่ก็มาดูบอน มีหลายตัวมากนี่ฮะของลุงก็อันนี้
ชายชมถึงออกสี
อันนี้อะไรอ่ะพระไม่ใช่ อะไรนะพระนครใช่ไหม
นางไหม
นางไหมอ่ะเออพระนครใบกลมเหรอนะ
อืม
เอออันนี้ใบ
อันนั้นพระโมคคัลลานะข้างล่าง
แล้วตัวเนี้ย
พระโมคคัลลานะ
โมกอะไรนะ
โอ้โมคคลานะอู้สวยอ่ะอืม ใช้ได้เลยสุดยอดเลยอืม นี่หลายตัวเลยอันนี้อันนี้กบในเครื่องบินเอ้ยกบในอะไร
ปัน
เกิดปั่น
เครื่องปั่นอ่านี่ฮะ กบในเครื่องปั่น
อันนั้น อันนั้นมานางพิมพ์
นะนี่นี่อันนี้มานางพิมพ์
มีดอก
นี่ฮะ
อ่าดอกล้ม
อ้าวเริ่มมีดอกแล้ว
ดอกล่มดอกล่ม
อ้าวล้มล้มไม่หายเดี๋ยวต้อง
หนักต้องค้ำ
รอผสมเกสรนี่ฮะ เยอะมากเลยนี่ฮะก็หลายตัวเหมือนกันนะฮะอ่าแล้วตัวแดงๆอันนู้นอะไรบ้างอ่ะใหญ่ๆ
เอา
ฮองเฮาอ๋อแล้วก็
อะไรกุสุมา
กุสุมาครับฮองเฮาแล้วก็อันนู้นไก่ ไก่อะไรนะ
ไปไหนนะ
ใช่ไหมเอ้ย ไก่อมรินทร์ได้เลยใช่ปะ
ใจราชาวดีปะ
เออไก่ราชา นี่นะ เออ ไก่อะไรไก่อ้ำ
อ่า
อะไร ไก่อะไร
ไม่รู้ลืม นี่พวกอันนี้
เหมือนเหมือนเหมือนไก่อมรินทร์เลย
เอออันนี้หนุมาน
ไหนหนุมาน
หนุมานเล็กๆหนุมานใหญ่หน่อย
อ๋อนี่เหรอหนุมานออกศึกนี่ฮะ
เอออันนู้นหนุมานอม
มาเก้าร้อยมีราคาด้วยฮะ
อันนั้น
ป้า
อมพระพา
อันนี้อะไร
อันนั้นอมพระพา
อมพระพานี่ฮะจริงๆทางอของป้านี่จะมีแผงขายที่จังหวัดตราดก็เป็นตลาดนัดบอนสีวันอังคารที่เอกสินชนนี่นะฮะ
อ่า
ของเราก็มีตลาดนัดที่จังหวัดตราดอยู่แล้วก็ที่ไหนอีกนะ
เดี๋ยวว่ามาที่ไหน
ที่แสนตุ้งเหรอใช่ปะ
อำเภอ
เออหนังเลย
อ๋อ
อำเภอเขาสมิง
อ๋อหน้าอำเภอเขาสมิงอีกนี่ฮะก็สนใจ เอฟ ซี สนใจลองเข้ามา ชมมาเที่ยวได้นะก็มีหลากหลายเลยอันนี้ของแบบบ้านๆเนี่ยแต่ว่ามีหลายตัวมากเลยนี่ครับก็ถือว่ามีหลายตัว <coughs> เด่นๆขายหมดแล้วเนี่ย
ขายหมด
ตะกี้ก็ออกไปเจ็ดแปดต้นนั่นน่ะ
เมื่อกี้ออกไปเจ็ดแปดต้นแล้วอ่ะ
อ่า พอมุด
อ๋อ แหมมาไม่ทันถ่ายต้นสวยๆเนาะ แล้วเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้น
ไก่ทอง
โอ้ไง
เออซื้อซื้อมาในนามไก่ทอง
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นขุนศรี
ขุนศรีเหรอ
ผมสี
ขุนศรีโคชคม
ขุนศรีโคชคงนี่เลย อันนี้ก็เป็นแดงวัวใช่ไหม หรืออะไร
ไม้ป่าแดงวัวอันนั้นแดงวัว
ปูใหญ่เหมือนกันเนาะคอใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นบ่อตะภาพเก่าใช่ไหมที่นี่บ่อตะภาพเก่าแล้วเรามาแปลงเป็นบ่อบอน <laughs> คือ เลี้ยงบอนก็คือเอาน้ำใส่ในบ่อตะภาพเลยไม่ต้องหล่อน้ำนี่ฮะไม่ต้องเข้าตู้อบนะที่จังหวัดตราดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะโอ้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ สีสวยสวยไหมนะชุดนี้ชุดนี้อะไรไม่รู้แปลกๆไม่รู้ชื่อเยอะมาก <laughs> เออมันมันเยอะเกิน นี่ฮะแล้วก็อันนี้เป็นบอน อันนี้โอ้มีไอ้นี่ด้วยเหรอแบ็กเมจิก เอ้ยไอ อะไรนะไม่ใช่แบ็กเมจิกอันนี้ โมจิโต้
นี่ฮะอันเดียวเนี่ย
อ๋อมันกลายมาเหรอหรือไง อัน
ก็เอาไหลออกไป
เขาไหลไปเหรอ
อืม
อ้าวอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่โมจิโต้ใช่ปะ อันนี้ไหลมันหรือไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันมาจากไหนแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ได้มานะลูกชายได้ปะอ๋อ
ลูกชาย อ่าลูกชาย
อันนี้โมจิโต้นะตัวนี้แพงอ่าเดี๋ยวต้องรอไหล
ไหนเพชรเจ็ดสีอะไรมันอยู่ตรงไหน
เนี่ยเพชรเจ็ดสีเนี่ยยังสีขึ้นมา
อ๋อ
ถางนั่นน่ะ
อันนี้มันกลายหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ฮะเพชรเจ็ดสี นี่เริ่มกัดแล้ว นี่ ฮะเวลามันกัดสีจะประมาณนี้นี่
ค่อยได้รู้
อ่าเห็นไหมมันจะกัดสี
เริ่มมาแล้ว
อ่าเริ่มมาเริ่มมาเนี่ย เพชรเจ็ดสีถ้ามันยังไงมันก็กัดนะฮะแต่ว่าอาจจะ ช้าหน่อยบางทีถ้าเราใส่ปุ๋ยของผมนี่ใส่ปุ๋ยไปเขียวปึ๊ดเลยมันยังไม่กัด ต้องต้องลดเรื่องปุ๋ยหน่อยอ่าเนี่ยอันนี้เป็นจันขาวใช่ไหมนี่
ครับ
เป็นขาวนี่ฟอร์มกอนะสวยๆเลยนะครับโอ้
นี่เป็นดีจันมา
อันนี้จันนาคโอ้มีหมดเลยนะฮะแต่ราคาไม่รู้นะอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ ดาว
อันนี้ด่างอันนี้จันเหมือนกันปะ
น่าจะเป็นนี่อาจารย์หนึ่ง
อืม
เป็นลูกหนึ่ง
นี่ อืมแล้วตัวนี้สีชมพูนี่อะไรนะ ไอ้ Pink Spot
อะไรอะไรทิ้งอะไร
Pink Spot
ไหล
อ่า <laughs> เยอะมากนะบางที หลายอย่างนะอันนี้ก็มาดูแบบบอนบ้านๆนี่ฮะก็เออเยอะเหมือนกันนี่ฮะละลานตาเหมือนกันอย่างฟอร์มกออย่างเงี้ยป้าขายเท่าไหร่ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
เออไม่รู้เออตัวนั้นไม่ได้ขายอ่ะตัวนี้
ไว้ไว้ทำแม่
ไว้ไว้ตั้งแม่อ๋ออันนี้ชายชน
เออของลูกไผ่ทั้งนั้นน่ะ
อ๋ออันนี้ของลูกสะใภ้ อ๋อชายชนแล้วก็เป็นไอ้นี้หงหยกหงเหินอะไร เออเยอะเหมือนกัน <laughs> หลากหลายนะฮะหลากหลายแต่
วางมันเป็นระเบียบว่าเดี๋ยว
แล้วถ้าเป็นฟอร์มกออย่างเงี้ยเขาปล่อยเท่าไหร่
ไป
หรือยังยังไม่ปล่อย
เออ
อันนี้ก็ไว้ก่อนนะ อ๋ออันนี้ยังยังไม่ปล่อยเหมือนกันนะฟอร์มกอแล้วไม่ค่อยจะปล่อย <laughs> จะปล่อยแต่ต้นเล็กๆว่าเดี๋ยวไม่มีแม่นะฮะอ่า ปล่อยต้นเล็กๆก็ก่อนนะฮะเยอะอยู่
หมดหมดไม่รู้จะปล่อยอะไรนะ
หมดแล้วไม่ปล่อยแล้วเหลือแต่กล้วยเนี่ยฮะ
ขายทุกวันน่ะ
อ่า ขายทุกวันเนี่ย <laughs> วันหนึ่ง หลายหลายพันอยู่นี่ฮะอ่าก็มีกล้วยนี่อีกหนึ่งต้นที่ว่ายังยังอยู่ตรงนี้แล้วก็
หน่อมาสองต้นเลยนะ
สองต้นแล้วมีหน่อแล้วนี่ฮะหน่อมาแล้วสนใจกล้วยอ่าด่าง กล้วยกล้วยป่าด่างก็จังหวัดตากก็ลองสอบถามดูนะฮะนี่ฮะ อ่า สิบเค มีคนมาให้อยู่นะฮะแต่ลุงยังยังรออยู่นะฮะอาจจะมีตำหนิอยู่แต่เดี๋ยวใบใหม่ออกมาก็ดีนะฮะมีแค่นั้นเองครับแต่ใบชุดใหม่ออกมาเนี่ยลายสวยมากเลยด่างสวยมากเลย ไล่เลยนะสวยมากเลย
มัน ดูกำลังมา
อืม
กำลังมามันเริ่มด่างมาทางมาเลย
หน่อ อ๋อหน่อมาก็ด่างแล้วเนี่ยหน่อมาก็ด่างแล้วไอ้หลอดมาก็ด่างแล้วเนี่ย แล้วก็มีหน่อเล็กๆลูกมาอีกก็น่าจะขึ้นเดี๋ยวจะมีขึ้นอีกหลายหน่อนะผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะตรงนี้อ่าอย่างไงก็ สนใจก็ลองสอบถามดูได้ผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ